ละครสั้นเรื่อง แม่ลืมว่าฉันมีตัวตนงั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอ้หิวขนมจังเลย เนี่ยมันก็เพิ่ง6 โมงเองแถมเป็นวันหยุดซะด้วยสิ แม่คะ มีอะไรเหรอจ๊ะลูก หนูขอตังค์ไปซื้อขนมหน่อยนะคะ โอ้ไรเนี่ยลูก ไม่ได้ไม่ได้ ขอตังค์ไปซื้อขนมตั้งแต่เช้าไม่ได้ไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่งแม่ก็จะไปซื้อของมาทำอาหารอีกด้วย โหแม่ ไม่ได้ มา เดี๋ยวแม่พาไปซื้อของมาทำอาหาร ไม่ไปหรอกแม่ ลูกจ๊ะ เอ๊ะ มีอะไรหรอคะแม่ ลิลลี่จะลูก ถ้าลูกไปซื้อของทำอาหารกับแม่นะ เดี๋ยวแม่จะให้ลูกซื้อขนมเลย อ้าซื้อขนมเหรอคะ ได้เลยค่ะ หนูชอบชอบชอบกินขนมมากเลยค่ะ คุณแม่ ได้เลยจ้ะ มาจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปซื้อขนมนะจ๊ะ ค่ะแม่หนูชอบกินขนมมากเลยจ้ะ จ้ะ <laughs> ลูกมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าเรา อุ๊ย ลูกจ๊ะ แม่คะเดี๋ยวหนูขึ้นรถไปก่อนเลยนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปจ้ะลูกอ๋อค่ะแม่ มาเดี๋ยวแม่จะพาไปเอาตังค์นะจ๊ะลูกค่ะ แม่คะรอหนูด้วยค่ะ โอ๊ย นี่แม่ก็รออยู่แล้วแม่ขาเฮี้ยนน่ะ โหแม่ แม่เหมือนบูลลี่หนูเลย เหมือนแบบพูดเข้าตัวหนูเลยอ่ะแม่ โอ๊ย แม่ไม่ได้พูดเข้าตัวลูกสักหน่อยแต่ลูกก็เป็นความจริงนะ แม่ก็จริงๆเหมือนกันโอเค นี่ มาแล้วค่ะ นี่ลูก มีอะไรหรอคะแม่ นี่ลูก ลูกอยากได้อะไร เดี๋ยวแม่ซื้อให้เลยนะ โหแม่ แม่ใจดีมากเลยอ่ะ แม่โคตรใจดีเลยงั้นหนูขอกินช็อกโกแลตนะคะแม่ช็อกโกแลต โอ๊ยช็อกโกแลต เอาไปอีกแล้ว เอาไปถมบ้านหรือไงน่ะช็อกโกแลตซื้อไปก็ไม่กินเหมือนเดิมอ้าว แม่ ไหนแม่บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ โอ้ยช็อกโกแลตไม่ต้องเอาหรอก ค่ะแม่ งั้นเอาเยลลี่ล่ะ เยลลี่อีกแล้ว โอ้ไม่ต้องกินไม่ต้องกินมันเหนียวฟันรอบที่แล้วกินไปก็ไปหาหมอฟัน อ้าว งั้นหนุ่มเลล่ะ ไม่เอาไม่เอา มันกินไปมันสุขภาพไม่ดี โหแม่ ไม่ต้องกินหรอกมามามาเดี๋ยวแม่จะไปซื้อของทำอาหาร อ้าว หนูก็มาแล้วนะ งั้นขอเป็นน้ำชาเขียวล่ะ ก็บอกแล้วว่าไม่เอา ไม่ต้องกิน โอ้โห อะไรของแม่เนี่ยโอ้แม่ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องกิน โห ได้เลยค่ะ จ้า มาเดี๋ยวแม่พี่จินตาเลตค่ะ โอเคจ้าเอาอันนู้นอันนี้ โอเคเอาอันนี้นี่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  มาจ้ะลูกกลับบ้านกันโหไหนแม่บอกว่าแม่จะซื้อของให้หนูไงล่ะคะซื้อพวกขนมอะไรถ้าหนูมาด้วยนี่แม่หลอกหนูนี่นะแม่หลอกหนู แม่หลอกหนู โอ้ย แม่ไม่ได้หรอกจ้าแค่ลูกกินบ่อยจนเกินไปมันไม่ดีโอ้โหกินบ่อยกินบ่อยแม่กินบ่อยเดือนหนึ่งหนูกินแค่ครั้งเดียวโอ้แม่กินบ่อย โอ้ลูก นี่มันก็ไม่ได้กินบ่อยนะไม่ใช่สินี่มันโคตรกินบ่อยเลยเดือนหนึ่งลูกกินครั้งเดียวโอ้แม่กินโคตรบ่อยเลยเดือนเดียวเดือนที่แล้วหนูกินไอเยลลี่หมีไปแค่ตัวเดียวเองนะแม่ โอ้ ตัวเดียวของลูกก็เท่าฝาบ้านแม่และโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำอาหารกันเถอะ แม่แต่ไม่เอาก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้แม่หนูอยากกินไข่ดาวไม่วันนี้แม่จะทำไข่เจียวแม่หนูขอไข่ดาวแม่จะเอาไข่เจียวแม่ไข่ดาวไม่แม่จะเอาไข่เจียวแม่ไข่เจียวแม่จะเอาไข่ดาวแฮ่ไม่ใช่แล้วแม่จะเอาไข่เจียว หนูอยากกินไข่ดาวดาวดาวอ่ะแม่ เฮ้ยไม่ได้นี่เป็นเด็กแบบนี้เฮ้ย แม่หนูอยากกินเอ้ยแม่หนูอยากกินไข่ดาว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  ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวแม่ได้ยินหนูไหม ลาลาลาทำอาหารลาลา แม่อยากกินไข่ดาวโอ๊ยอยากกินไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวไข่ดาวว้ายแม่หนูอยากกินไข่ดาวลาลาลาทำอาหารนี่สนุกจังเลยแถมมีเสียงประกอบด้วยเนี่ยฮะ โอ้แม่หนูอยากกินไข่ดาวไข่ดาวอยากกินไข่ดาวโอ้โห อุ้ย ไม่นะแกกันของแม่ ฮะแม่ไม่ได้ยินหรอเนี่ยแม่ไม่ได้ยินที่เราพูดโอเค แม่หนูอยากกินไข่ดาวแม่ หนูเจ็บ โอ้ยแม่ไม่ได้ยินอีกเช่นเคยโอเคไม่เป็นไร เก็บอาวุธของเราก่อน โอเคเก็บสัมภาระ แม่ หนูโคตรเจ็บเลย โอ้ยเอาอีกเอาอีก โอ้แม่ แม่หัวหนูมันตามหนูโคตรเจ็บเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยไม่มีเสียงเลย อุ๊ยโดนอีกแล้วแม่หนูเจ็บแม่ แม่คะ แม่และลาทำอาหารเนี่ยมันสนุกจังเลยจังเลยจังเลยจังหูโอ้ แม่หนูเจ็บแม่ ลาลาทำอาหารแม่ แม่ เอ้ยไม่เป็นไรแม่ไม่สนใจ อู้ โอ้ แม่ แม่หนูเจ็บแม่หัวหนูมันฟาดน่ะ ลาทำอาหารเสร็จแล้วอู้ อุ๊ยอะไรอ่ะเราเดินสะดุดลมเหรอเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่าแม่ แม่อย่าเมินหนูสิ นี่แม่ทำเป็นเราไม่มีตัวตนเหรอเนี่ย <gasps> ไม่ได้นะโอ้ แม่ไม่มาช่วยเราเลยโอ๊ยทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ยก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ